สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบ้านในกลุ่มตัวอย่างนะคะ บ้านหลังนี้เราได้สำรวจมาแล้วว่ามีปัญหาด้านขยะนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิด เราเป็นคนไกลบ้าน เรามาบ้านเขาเราก็ต้องมีพกไว้นะคะ เพื่อ save ระหว่างตัวเขาแล้วก็ตัวเราด้วย ตอนนี้เราอยู่กับน้องเจ้าของบ้านที่อยู่ในกลุ่มสำรวจเรื่องการทิ้งขยะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องพาไปดูบ้านว่า ในบ้านของน้องมีปัญหาการทิ้งขยะอย่างไร แล้วเราจะมาแนะนำวิธีกันค่ะ
อันนี้ก็คือปัญหาขยะในบ้านของเรานะคะ ก็คือทิ้งขวดพลาสติกรวมกับเศษขยะนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านของกลุ่มตัวอย่างนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเขาได้นำข้อมูลที่เราให้นำไปปรับใช้ไหม
นี้นะคะก็คือแยกขวดพลาสติกออกจากถังขยะนะคะ ตามที่พี่แนะนำมาค่ะ
ค่ะ เราต้องขอบคุณน้องนะคะ ที่เอาความรู้ที่เรามอบให้นำไปใช้ในครอบครัวของตัวเองนะคะ ขอให้ทำแบบนี้นานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ